วันละห้าหมื่น
สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมนะครับ ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเพื่อนๆ เอ๊ะบางคนสงสัยว่ามาทำไมจังหวัดกาญ ถ้าจังหวัดกาญก็ต้องมีของป่ามากินปลาเขื่อน แต่วันนี้ผมจะมากินปลาหมึกย่างนะครับ มีคนพูดถึงกันมากเลยครับ อยู่กรุงเทพไม่ได้ครับ ต้องตีรถด่วนมาเลยครับ มาดูซิว่าปลาหมึกทาโกะเป็นยังไง วันนี้พอดีน้องเขาหยุดนะครับ น้องหมีหยุดผมก็เลยตามมาถึงบ้านเลยครับ กำลังติดเตาย่างหมึกให้ผมอยู่นะครับ สักครู่นะครับ เอาละครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ลงเตาแล้วครับ เดี๋ยวถามน้องหมีนิดนึง น้องหมีตรงนี้คือเนื้ออะไรครับ
เออเป็นเนื้อทาโกะครับ
เนื้อทาโกะกับ
กับเอ่อคอจีนครับ
คอจีน คอจีนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคอจีน
คอจีน เนื้อทาโกะ อื้อหือ น่าทานมากครับ ท่านผู้ชม เอาละครับ โดนไฟแล้วฮะ หมึกทาโกะเรา เอาละครับ เริ่มสวยแล้วครับ เพื่อนๆ น้องหมีครับ ตอนนี้เริ่มใช้ได้ยังครับเนี่ย
ก็ตัวเนี้ยได้แล้วครับถ้าสำหรับคนชอบกรอบๆก็ตอนนี้ขึ้นได้แล้ว
อ่าตอนนี้ใช้ อ่า ตอนนี้น้องหมีบอกใช้ได้แล้วครับ
แต่ถ้าเกิดจะย่างเดินทางเดินทางก็ต้องแห้งนิดนึง
ให้แห้ง ให้แห้งนิดนึงเนาะ โอเค นี่สวยงามแล้วครับท่านผู้ชม อื้อหือ กลิ่นหอมมากเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ อือหือ น่าทานมาก น่าทานมาก เอาละครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ทาโกะลงแล้วนะครับ โดนไฟสะดุ้งแล้วนะครับ น้องหมีนี่คือทาโกะใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นหมึกญี่ปุ่นเนาะ
ครับ ใช่ครับปลาหมึกญี่ปุ่น
หมึกญี่ปุ่นนะครับ ท่านผู้ชมครับ โอ้โห น่าทานมากครับ
เดี๋ยวตอนผมบั้งมันจะสวยมาก
โอเค เดี๋ยวอีกสักครู่จะบั้งนะครับ เอาละครับ เริ่มบั้งแล้วนะครับ โอ้โห เนื้อน่าทานมากครับ ท่านผู้ชม ใครเห็นแล้วก็ต้องวิ่งมาเมืองกาญนะครับ ที่จังหวัดกาญเรานะครับ ตลาดเจเจนะฮะ แต่วันนี้ฝนตกหยุด น้องหมีอยู่บ้านนะครับ วันนี้ตามมาที่บ้าน โอ้โห เห็นแล้ว นี่แหละครับ ความมีเสน่ห์ของคนที่ทำอาหารน่ากิน สวยมากครับ สวยมากครับ น่าทานมากครับ น้องหมีบ้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เนี่ยหรอผมก็จะโชว์แล้วทีนี้ใช้ได้ครับ
เอาละครับ เพื่อนๆใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้แล้ว โอ้โห กลิ่นหอมมากเลยครับ นี่ผมยืนอยู่ที่บ้านน้องหมีนะครับ หมึกทาโกะมาถึงบ้านเลยฮะ วันนี้ตลาดไม่ได้ไปขายนะครับ หยุดฮะ น้องหมีย่างให้ชิมเลยครับท่านผู้ชม อือหือ น่าทานมากครับ นี่นะครับ
ใช่ครับ แต่ว่าต้องเป็นกระดองของจังหวัดตราดนะครับ
ท่านผู้ชมครับ พี่หมีบอกว่านี่เนื้อกระดองเป็นเนื้อที่อร่อยที่สุดใช่ไหมครับ
ต้องเป็น ใช่ครับ เพราะว่ากระดองจังหวัดตราดมันจะมีเป็นกระดองน้ำลึกไง
โอ้โห
กระดองน้ำลึกก็ต้องระดับสี่กิโลขึ้นไปโล
จังหวัดตราดนะครับ
ตราดจันทบุรีครับ
อ่าจังหวัดตราดจันทบุรีนะครับ เพราะเป็นหมึกน้ำลึกเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดนะครับท่านผู้ชม อือหือน่าทานมากครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่จังหวัดกาญนะครับฝนตกนะครับพี่หมีอยู่บ้านวันนี้หยุด แต่ย่างปลาหมึกให้ชิมครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ นี่คือถังน้ำจิ้มนะครับ วันหนึ่งสองถังนะครับ น่าทานมากครับน้ำจิ้มเข้มข้นมากฮะ โอ้โหนี่ฮะ จ่อให้ดูใกล้ๆเลยนะครับน้ำจิ้ม สูตรเด็ดจริงๆครับ ใครอยากทานมานะครับตลาดเจเจจังหวัดกาญจนบุรีนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมยืนอยู่ที่บ้านพี่หมีนะครับ หมึกทาโกะที่เขาว่าดังนักหนาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ผมมาชิมถึงบ้านเลยครับ ฝนตกครับพี่หมีหยุดได้ตามมาถึงบ้านเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับหมึกทาโกะเขาว่าอร่อยเหลือเกินน้ำจิ้มสูตรเด็ด เอาละครับผมจะชิมแล้วนะฮะ